เมื่อกี้นี่ไปเลื่อนเบิ่งเนาะ ไปเห็นใน บอสโน๊ต เพิ่นเว้าแล้วตลกดี เพิ่นว่า หน้าคืออึ่งเผานี่เพิ่นว่า <laughs> เจ้าเพิ่นว่าผู้ใดว่า หน้าคืออึ่งเผานี่อีนกกระจอกเทศเพิ่นว่าฝากไปถึงอีนกกระจอกเทศในนิทานแน่ซั่นว่าเราสงสัยเราฟังนิทานมาแล้วก็เลยเอา ฝากคำเว้าไปถึงกันนกกระจอกเทศนะพี่น้อง ลิ้นฟังเบิ่งลิ้นเลยตลกกันเลยว่านำคลิปมาให้พี่เห็นน้องเฮาเบิ่งนำกันบัดเทื่อได้คลายเครียดนะเบิ่งคลายเครียดพี่น้องบ่มีหยังดอกคือถึงว่า อันบอสโน๊ตเราเป็นคนจิตใจดีเราเป็นคนร่าเริงเราเป็นคนมักสนุกสนานเนาะ คนรวยอะก็บ่ถือเนื้อถือตัวได้บอสโน๊ตน่ะ รวยมหาเศรษฐีอีหลี แต่เราบ่ถือเนื้อถือตัวเราเป็นคนมักม่วน ยามเราเว้าอีหยังลิ้นมักเราอารมณ์ดี คนอารมณ์ดีคนจิตใจร่าเริงแจ่มใสนี่มันสิบ่มีแนวเครียด ธุรกิจอีหยังต่างๆเพิ่นเลยรุ่ง เนาะเพิ่นใจดีมีศีลธรรม เพิ่นบ่มักให้คนทะเลาะกันดอก เพิ่นมักความสนุกสนานนะไปทางใดก็บันเทิงใจดีนะ มีแต่ความม่วนซื่นจังซี้นะเราเป็นคน จิตใจดี ชอบเฮ็ดบุญเฮ็ดทานจังซี้นะ แต่ว่าลิน่ะมักคำเว้าคำจาแล้วมันตลกดีมันน่ารักดีนะ ก็เลยว่าโอ้ยตลกตลกเล่าเด้ว่าเอาแล้วคือเว้าผู้ใดเนาะคือว่าเราเว้าถึงนิทานบ่ <laughs> อีหน้าอึ่งเผาว่าซั่นว่า อันเฮ็ดหน้าอื้อยื้ออยู่ คิดภาพไปนำ อันคือสิเป็นตาขี้เดียดเนาะคือสิอ้วนๆดำๆซะละเนาะ อัน โอ๊ย เบิ่งแล้วคือสิบ่เป็นตาเบิ่งซะนะแต่ว่าเพิ่นก็สิเป็นเว้าในนิทานดอกพูดถึงว่าลินก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นไผอิหยังจั่งใด กับ ไปฟังคลิปเอากันแล้วกันนะเพิ่นเว้านิทานหรือเพิ่นจั่งใดอิหยังจั่งใดไปฟังนำกันจ้า
ฝากถึงอีครูนกกระจอกเทศด้วยนะ คือมึงก็ไปเกาะกระแสเขาเอาดราม่าเขามาขยี้โน่นนี่นั่นแล้วมึงก็ไลฟ์ ด่าเขาให้มันดีแต่มึงกับแม่มึงอะนะสภาพมึงกลัวแม่มึง คืออึ้งเผาเนี่ยมันได้มึงไม่ได้ดูนะโอ้ยหามิลิเกิดมาเคยมีคนต่อยมึงบอกเคยมีเด็กหน่อยผู้ชายไปต่อยไปบายมึงบอกเขาจังได กูถามมึงหน่อย เฮ้ยครูนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศแคระ ให้มันดีแต่มึงกับแม่มึงหุ่น จริงๆพูดจริงๆนะกูเห็นคลิปแล้วมึงไปวิจารณ์เขามึงไปโน่นนี่นั่นเสียเครดิตเขาโน่นนี่นั่น เครดิตนี่อย่างวะ เว้ามาล่ามจามใจ พนันแหละว่าอยากเป็นคู่เป็นขั้น เอ้ย มึงเป็นไดต้าน ซุ่มเข็นผักอยู่บุญ ชายขอบพุ้น ด่าคนยังไม่เป็นอยู่ ส่ำนี่แหละพี่น้อง บอสไม่ได้ว่าให้ใครนะ บอสพูดถึงนิทานครูนกกระจอกเทศนะ ให้มันดีแต่มันกับแม่มันนะ โอเคนะทุกคน